ครับพบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ วันนี้นะครับมาส่งน้องแอนนานะครับ มารับเคสเปิดใหม่นะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องแอนนานะครับ แนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรนะครับ ได้ rate เงินเท่าไหร่ครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนานะคะเอ่อเงินเดือนเงินเดือนเหมารวมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะ
ครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้าง วันนี้มารับเคสตื่นเต้นไหมครับน้องแอนนาครับผม
ตื่นเต้นค่ะ
อ่าระหว่างน้องแอนนามารองานที่ศูนย์เมตตาความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ก็ดีนะคะ อยู่ที่ศูนย์เมตตาเราอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ
ครับ
อาหารที่พักก็ฟรีค่ะ
ครับ จะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆมาสมัครงานศูนย์เมตตาไหมครับน้องแอนนา
แนะนำค่ะ
ครับ ก็ศูนย์เมตตานะครับ รับจัดส่งพนักงานดูแลผู้ป่วย ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านและโรงพยาบาลนะครับ เคสนี้เป็นเคสแรกครับ เดี๋ยวเคสที่สองเราจะไปต่อที่อ่าคลองหกปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับเราสองคนขออนุญาตไปเซ็นสัญญากับนายจ้างก่อนนะครับ อ่าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ